ซี ยู สวัสดีครับนะครับ
เก่งก็ทำคอนเทนต์อีก
ครับ ขายของนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้เรามาขายของนะครับให้กับนะครับคุณภรรยา ลูกค้าเราก็เข้ามาตลอดหลั่งไหลมาตลอดนะครับ
เรื่อยๆ
ถึงห้าบาท
ใส่ถุงให้หน่อย
จ้ะ
เท่าไหร่ ยี่สิบ สามสิบสี่สิบสี่สิบห้า
จ้ะ
บ้าไปที่ห้า
สี่สิบห้าแม่ถ้าห้าสิบตัวเลขจะงามเลยนะเนี่ย
ไม่
อีกห้าบาท
โอ้เดี๋ยวก็มาอีก
เดี๋ยวก็มาอีกบอกอ๋อเอาได้
ก็มาเรื่อยๆทั้งวันวันนี้
ทั้งวันเหรอ
อะไรไล่นกไงก็ทั้งวันแหละ
<laughs>
เป็นบาปเป็นบุญอะไรไม่รู้
งาน งานหนักเนาะไรนกเนาะ
ใช่
<laughs> สี่สิบห้า
เหมือนจะเบาๆเหมือนหนักเหมือนเบา
ให้มาหนึ่งร้อย เหมือนหนักเหมือนเบา
ใช่เรื่อยๆ
สี่สิบห้าทอนห้าสิบห้า
โอ้ยันไล่ให้มันไข่เลย
ทำไงได้อะเราแล้ววันนั้นเกี่ยวได้ได้จากบาทเกี่ยวเขาวันนั้น
ไม่ได้อันนั้น
เอาเก็บเหรอ
เก็บได้สามสิบ
เท่าไหร่
สามสิบห้ากระสอบ
สามสิบห้ากระสอบ
ได้ได้ แต่แห้งยี่สิบเก้า
แห้งอีกยี่สิบเก้า
เอาไม่ใช่ตากแห้งเสร็จแล้วได้ยี่สิบเก้า
อ๋อสามสิบห้าตอนสุก
สด
บอก
ตอนดิบอืมข้าวดิบ
เขาดิบ ตากเสร็จแล้วเหลือยี่สิบเก้า อ๋อนะครับวันนั้นนะครับนาเพิ่นเกี่ยว
ไล่สองงานมันไม่ได้นกกินหมดเลย
เกี่ยวข้าวเนาะ เอฟ ซี เนาะเพิ่นเกี่ยว เพิ่นบอกว่าสองไฮนั่นเกี่ยวข้าว ข้าวสดได้สามสิบห้ากระสอบ นะครับเอาไปตากแห้งเนาะเพิ่นเอาไปตากแห้งแล้วก็กรอกใส่กระสอบ เหลือยี่สิบเก้าเนาะพี่น้องยี่สิบเก้าจากสามสิบห้า สามสิบห้าหรือยี่สิบเก้า
เหลือนกนั่นน่ะ
หายไปหกกระสอบเนาะ โอ้ตากแห้ง ตากแห้ง ข้าวหายไปหกกระสอบเลย เอฟ ซี โอ้ อย่างนี้ ขายสดหรือขายแห้งอันไหนมันดีกว่ากันครับ เอฟ ซี ขายสดก็ดีนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ต้องมันต้องมาตากมาอะไรเนาะ เราก็เกี่ยวใส่ท้ายให้เขา อ่าไปคิดเงินเลยแต่ถ้าตากมันก็จะได้ราคาอีกราคาหนึ่งนะครับแต่จะเหนื่อยนะครับ แต่ว่าตากปุ๊บข้าวเรานี่ก็จะหายไปนะครับ จากความชื้นนะครับ ความชื้นที่ว่านะครับอยู่ในเม็ดข้าวเนาะน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ นะครับเราไม่แน่ใจนะครับคลิปนี้ เอกกี้ ซี ยู นะครับก็ ขายของเนาะพูดคุยกันตามภาษานะครับนะ โต ช่าง YouTube อยู่หันอยู่บ่ บอกเราอยู่หันอยู่บ่ บ่อยู่บ่ ไปทางใดแล้วเนาะเมื่อกี้เพื่อนนี่แหละมาซื้อของ แล้วนะครับ มาพี่บ่าวนะครับเราอันไหนเพิ่นก็มาตามหาพี่บ่าว บ่อยู่ได้เพิ่นว่าไปทางใดเนาะบ้านนี้
โทรหาแล้ว
โทรหาเราบ่ เปิดได้แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ลูกพี่คอยบ่ค่อยอยากรับสายตอนนี้นะครับเราก็เอ้าโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งคอยหายไปไหน โอ้ โทรศัพท์เครื่องนั้น ไม่อยู่ เครื่องนี้ไม่มีเบอร์ใครเลย จะลองโทรอีกจักบาทดู นายบอกไม่พ้นอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับระหว่างนั่งขายของเนาะ นะครับก็มีนะครับ นายมาตามหานะครับ คอยก็นึกว่าอยู่ข้างในกับเจ้า พอเราไม่นัดกันเนี่ยแกก็จะไปอย่างนี้แหละพี่บ่าวแกก็จะไปสไตล์แบบนี้ <laughs> ไอ้โทนนะเนี่ย ลูกตัวเดียวก็เลยกินอ้วนปุ๊กเลยโอ้โห <laughs> อ้วนปุ๊กโนโนวิ่งตามแม่เขานั่น จะโตตัวตัวโตกว่าแม่เลยนะตัวเดียว
ทำไมมันลูกตัวเดียว
ก็เจ้าโทนไง โน่นโน่นใครป่ะน่ะ เหมือนไหม ไม่ใช่เนาะ นะครับตอนนี้เราก็นะครับ ตามหาพี่เบ่าวไดโซ่เนาะครับนะเดี๋ยวว่าอันไหนว่าจะพาไปทางไหนดีนะครับมาทุกท่านนะจะตามเจอหรือเปล่าพี่น้องเนาะ ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ